เอาละครับท่านผู้ชมครับทุกๆเช้าเห็นภาพบรรยากาศด้านหลังของเรานี่ครับก็จะมีพี่น้องประชาชนที่มาพบพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิยุตรัตนวัฒน์ที่วัดสระแก้วอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับเช้านี้ผมมีกรณีศึกษา เป็นกรณีตัวอย่างที่อยากจะนำเสนอว่า นะฮะสิ่งที่นะฮะหลวงพ่อได้แนะนำได้พูดอยู่เสมอว่าทุกวันนี้โรคภัยไข้เจ็บนี่มันมาหลายช่องทางมากแต่ว่าวันนี้ทางเลือกทางรอดที่ปลอดภัยก็คือสมุนไพรใบยานั่นเองนะครับผมอยู่กับ น้องนุ้ยน้องยุ้ยกับคุณแม่ชื่ออะไรนะ
ยุ้ยค่ะ
ฮะ
คุณแม่ชื่อสอนค่ะ
สอนนะครับทั้งสองท่านนะครับน้องยุ้ยความเป็นมาของตัวเองเนี่ย ทราบข่าวยังไงว่าที่วัดสระแก้วเขามีการรักษาเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรใบยา
ค่ะ ก็คือว่าตอนที่หนูอยู่ต่างจังหวัดอะค่ะ หนูเคยบวชเป็นชีพราหมณ์แล้วก็นับถือแม่ชีอยู่องค์หนึ่งอะค่ะ
อ๋อ ครับ
คือแล้วแม่ชีเขาก็เลยส่งคลิปจาก TikTok เนี่ยแหละค่ะมาให้หนูทางไลน์จากเป็นแบบว่าของวัดสระแก้วที่ว่าสามารถรักษาเนื้องอกในสมองได้ค่ะ
อืม อ๋อก็คือจากกลุ่มแม่ชีด้วยกันบวชตอนนั้นปีไหนฮะ
ใช่ค่ะ บวชตอนนั้นประมาณปีหกสองเนี่ยแหละค่ะ
ปีหกสองท่านผู้ชมครับน้องน้องยุ้ย
ค่ะ
นะฮะเคยผ่าตัดเนื้องอกที่บริเวณ
สมองค่ะ
สมองมาแล้วเป็นครั้งที่
อ่าสำหรับผ่าตัดเนื้องอกในสมองอะค่ะมาแล้วห้าครั้งค่ะ
ห้าครั้งนะฮะ
แล้วก็มีผ่าตัดแบบว่าทำแผลใหม่เหมือนว่าแผลเดิมที่บอกว่าผ่าไปแล้วมันไม่ดีอีกห้าครั้งเป็นสิบครั้งค่ะ
เป็นสิบครั้งผมไม่น่าเชื่อนะฮะว่าสิบครั้งที่ต้องไปผ่าการผ่าตัดหนึ่งครั้งต้องใช้เวลาฟักฟื้นตัวเองกี่วัน
โอ้โหเป็นสามสี่เดือนได้อะค่ะ
ก็สามสี่เดือนเห็นไหมฮะต้องหยุดงานระยะยาวเลย
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วปัจจุบันนี้ก็คือนะฮะ มันมี
ได้หยุดงาน
มาหยุดงานอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วมันสิ่งที่เราคิดว่าที่เราไปผ่าตัดแล้วก็ทำทุกอย่างมาแล้วนะมันส่งผลกระทบในชีวิตประจำวันเรายังไงบ้าง
ก็คือว่าจากแต่ก่อนไม่ได้เป็นโรคภัยหรือไม่ได้เป็นเนื้องอกในสมองคือว่าใช้ชีวิตเป็นเด็กปกติเลยค่ะพอมาเป็นเนื้องอกในสมองเหมือนว่ามันอยู่เราเป็นที่ข้างขวาแล้วเนื้องอกมันมาทับที่ข้างซ้ายอะค่ะ
อืมอ่ะ
ทับเส้นประสาทข้างซ้ายเลยทำให้การทำงานของข้างซ้ายมันชาค่ะ
อ่าหนูหนูหนูเอาหน้ากากออกดิเอาหน้ากากออกตรงที่นี่ไม่มีเชื้อโรคอ่ะยังไงนะอ่า
ก็คือว่าส่วนซีกซ้ายมันจะเป็นชาครึ่งซีกไม่มีแรง
ซ้ายเนี่ยนะฮะมือกับเท้าเนี่ย
ใช่ค่ะ
คือไม่มีแรง
ใช่ค่ะ
จับ
หยิบจับอะไรมันมันไม่รู้สึกอะ
อ่าอ่า อ่าอ่าลองดูนะฮะอันนี้อันนี้อันนี้อ่านี่ข้างนี้นะฮะลองกำอย่างนี้นะฮะ
ข้างซ้ายค่ะ มันกำได้แต่คือว่าถ้ามันจะไม่รู้สึกอะ
จับของไม่สนิท
ใช่ค่ะ
มีสิทธิ์ร่วงได้เลย
ใช่ค่ะ
ยังมือถือก็จับไม่ได้
ใช่ค่ะ
ครับอันนี้นะฮะเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่กระทบกับวิถีชีวิตแต่ว่าอีกหน้าหนึ่งไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือครึ่งซีกไปทางนี้
ใช่ค่ะ
ครับนี่แหละฮะสิ่งหนึ่งที่ที่เราคิดว่าการฟื้นฟูดูแลสุขภาพร่างกายเป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งจำเป็น
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าอายุยังน้อยน้องยุ้ยนี่อายุ
ยี่สิ สิบสามค่ะ
ยี่สิบสาม ปียังมีอนาคตที่จะต้องทำมาหากินต้องเดินหน้ากันอีกตั้งระยะยาวเนาะแม่เนาะแต่วันนี้สิ่งที่เราจะหยุดยั้งก็คือเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บวันนี้ได้คุยกับหลวงพ่อแล้วมีกำลังใจไหม
มีกำลังใจค่ะ
ครับเพราะว่าร้ายแรงกว่านี้ยังหายเลยวันนี้ได้รับสมุนไพรอะไรไปบ้างขอยกตัวอย่างหนึ่งชุดของของน้องยุ้ยที่ตัวไหนของน้องยุ้ยฮะ
ใช่ค่ะ เนี่ย
อ่าโอเคนะตัวนี้นะ นะฮะไม่ไม่มีผสม
ค่ะ ใช่ไหม
ใช่ไหม
เดี๋ยวสักครู่นะคะ ใช่ค่ะ
อ่านี่นะฮะก็จะมีนะฮะไตรพาคีมีปราบมีเกลื่อนสมุทรมีคูณธาตุแล้วก็มีพุ่งเป้าในชุดนี้นะครับก็จะเป็นทั้งแคปซูลนะฮะอันนี้ คือคือสิ่งหนึ่งที่ที่ สมุนไพรใบยาจะมีอิทธิฤทธิ์มีผลก็คือต้องกินจริงนะ
ใช่ค่ะ
ต้องกินให้ตรงเวลาที่เรานะฮะอย่างก่อนอาหารก็ต้องกินก่อนอาหารแต่ว่าตัวนี้มันจะมีดองเหล้าด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะอันนี้ต้องกินจริงๆนะครับทานเหล้าได้ไหม
ก็ทานได้
ทานได้เพราะว่าเป็นสมุนไพรเป็นกระสายยานะครับเราไม่ได้แนะนำว่าต้องทานดื่มเหล้านะฮะเพราะว่าน้องเขาบวชมาแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากอยากจะบอกก็คือว่าเมื่อเราทานสมุนไพรใบยาแล้วต้องทานอย่างจริงจัง
ค่ะ
เมื่อเราตั้งจิตอธิษฐานกับหลวงปู่ชีวกหลวงปู่ชีวกนี่คือเป็นเจ้าตำรับสมุนไพรใบยานะ
ค่ะ
ยานี้ไม่ใช่ยาทั่วไปนะแม่เก็บไว้เป็นยาที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นสมุนไพรดั้งเดิมไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพอำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์และหลวงปู่สุขแล้วก็หลวงปู่ชีวกกุมารพัฒน์จะเป็นเต้าตำรับเป็นศาสตร์ของสมุนไพรใบยาคุณแม่เคยนึกไหมว่าสมัยก่อนทำไมไม่มีโรงพยาบาลแต่คนเราอยู่ได้กันเพราะสมุนไพรใบยา ซึ่งวันนี้ก็จะเห็นแล้วเราทางพระสงฆ์องค์เจ้าก็ไม่เว้นโรคต่างๆนะฮะที่มาวันนี้นะครับวันนี้น้องยุ้ยก็จะเป็นกรณีศึกษาเราจะติดตามนะนะฮะน้องยุ้ย มีเบอร์โทรศัพท์ไหมคะ
มีค่ะ
เบอร์อะไรฮะ
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์เจ็ดสามเก้าค่ะ
ศูนย์เจ็ดสามเก้านะครับปัจจุบันทำงานอยู่ที่
เอ่อเซ็นทรัลพัทยาค่ะ
เซ็นทรัลพัทยาแต่เป็นคนจังหวัด
สุรินทร์ค่ะแต่คือว่ามาเรียนอยู่นี่ตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
สุรินทร์นะครับ ที่ไหนฮะเรียนที่ไหน
เรียนที่โรงเรียนสัตหีบวิทยาคมค่ะ
อ๋อคุณพ่อคุณแม่ทำงานอยู่ที่นี่หรือว่า
แม่ทำงานอยู่ที่นี่ค่ะ
อ๋ออยู่ที่สัตหีบนี่นะ
อยู่ที่พัทยา
พัทยานะ
ใช่
อ๋อลูกก็เลยมามาเรียนหนังสือแล้วก็ไปทำงานอยู่ที่เซ็นทรัล
ใช่ค่ะ จบแล้วก็ทำงานค่ะเพราะว่า
ครับอ่ะ
ตอนที่เป็นอยู่เราแบบว่าออกออกจากโรงเรียนมา เพราะว่าเราต้องไปผ่าตัด
อื
ใช่ค่ะ
ม
ก็เลยว่าตอนนั้นอยู่ม หกเทอมหนึ่งอะค่ะ
ครับครับ
ก็เลยต้องลาออกจากโรงเรียนเพื่อไปผ่าตัดและรักษาตัวก็เลยไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เรียนจบม
โอ้โห
หก แต่คือว่าครูเขาก็แนะนำให้ไปเรียนต่อกศนแบบเนี้ยค่ะ ก็ได้เทียบวุฒิหกเดือนจบอะค่ะ
อ๋อ ครับคุณแม่ฮะการรักษาแต่ละครั้งนี่ใช้งบประมาณยังไงฮะ
ก็เยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะนะรู้สึกว่าครั้งแรกต้องจ่ายเอง
ใช่ค่ะ
นะพอต่อมาก็เข้าโครงการบัตรทอง
ค่ะ
นะครับคุณแม่ฮะในในครอบครัวเรามันมีกรรมพันธุ์มีอะไรที่เป็นเนื้อ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยมีน้องคนเดียวนะคุณแม่มีลูกกี่คน
มีสามค่ะ
สามคนแต่ว่าเป็นที่น้องยุ้ยคนเดียวเลย
น้องยุ้ยคนเล็กเป็น
นี่คนเล็กนะ นะฮะปีปีที่คุณแม่รู้ว่าลูกเป็นเนื้องอกมันมันส่งอาการยังไงตอนที่
เขาบอกเขาปวดหัวมือเขาชาเขาจับถุงเขาจับกระเป๋าไปโรงเรียนแล้วมันก็หล่น
อ๋ออันนั้น
ก็จับไม่ได้
ตอนนั้นเขาเรียนอยู่ชั้นอะไรฮะ
มสี่ค่ะ
ม
ม สี่
มสามเลย
สิบหกปีค่ะมสี่ค่ะ
มสี่
แม่ก็เลยพาไปปรึกษาหมอเลย แล้วหมอวินิจฉัยครั้งแรกว่า
หมอเขาบอกเป็นอะไรไมเกรน
เป็นไมเกรนครั้งแรก
อ๋อไมเกรน
ก็ขอขอเอ็กไอ้ขอเอ็กซเรย์หมอเขาไม่เอ็กให้เขาบอกน้องเขาเรียนมากเขาใช้สมอง
คือคือมัน อ๋อเขาเรียกว่าเรียนมากเครียดการเรียนด้วยจะเป็นไมเกรน
ใช่ใช่ ใช่
มันปวดเหรอมันตอนนั้น
ปวดปวดมากค่ะ ปวดแล้วมันก็จะร้าวลงมาที่ข้างหลังแล้วก็มาบีบที่ท้ายทอยทำให้เราอาเจียนออกมาแบบนี้ค่ะอาเจียน
อ๋อ โอ้อาเจียนด้วย
ใช่ค่ะอา
อันนั้นคือสมัยม สี่ นะ
ใช่ค่ะ
แล้วได้เรียนปกติกับเขาไหมตอนนั้น
ก็คือตอนนั้นตอนนั้นอยู่ม สี่ เทอมหนึ่งอะค่ะกำลังเปิดเทอมใหม่ๆก็คือไปเรียนเรียนจบเทอมหนึ่งอะค่ะ เรียนจบม สี่ เทอมหนึ่งแล้วเสร็จแล้วก็พอไป เอ็ม อาร์ ไอ ก็รู้ว่าตัวเองเป็นเนื้องอกก็ไป
อื ม
ผ่าตัดก็คือ drop เรียนไว้
drop เรียนเลย
ใช่ค่ะแล้วก็คือเอ่อฟื้นพอเอ่อพักฟื้นจนอ่าหายแล้วแบบเนี้ยค่ะก็กลับไปเรียนต่อ กลับไปเรียนต่อจนถึงม หกเทอมหนึ่งก็คือมีเนื้องอกขึ้นมาอีกก็ต้องได้ออกจากโรงเรียนเพื่อไปรักษาตัวอีกค่ะ
ห้าครั้งนี่ผ่าตัดเลยนะ
ใช่ค่ะเปิดกะโหลกค่ะ
โอ้โหนะฮะอันนี้ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าน้องจริงโชคดีตรงที่หนึ่งมีคุณพ่อคุณแม่เป็นกำลังใจ
ค่ะ
อันที่สองคือน้องอายุน้อยอยู่การฟื้นฟูร่างกายจะไวกว่า ถ้าอายุเยอะนี่คงลำบากแต่วันนี้ได้มาคุยสนทนากับหลวงพ่อแล้วมีกำลังใจ
ใช่ค่ะ
และอีกสายหนึ่งคือความเชื่อความศรัทธา
ค่ะ
น้องเคยบวชชีนี่มากี่กี่กี่วันกี่เดือน
เจ็ดเอ่อแปดวันแปดวันเจ็ดคืนค่ะ
แปดวันเจ็ดคืนนะครับมาครั้งนี้ตั้งจิตอธิษฐานไว้นะบนบานศาลกล่าวไว้ด้วยนะฮะว่าลูกขอสังขารร่างกายคืนทั้งหมดนี้คือมันเป็นโรคเจ้ากรรมนายเวรอันอาจจะเกาะติดที่ตัวเราวันนี้ขอขจัดปัดเป่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในวัดสระแก้วนะครับก็ได้คุ้มครองน้องยุ้ยแล้วก็นำสมุนไพรใบยาตรงนี้ไปทานก็ขอให้สังขารขอร่างกายกลับคืนมาเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นผู้ที่จะสร้างอนาคตครอบครัวใน
ค่ะ
วันข้างหน้า ซึ่งมีคุณแม่คอยให้กำลังใจ แล้วทางวัดเราก็ส่งจิตอธิษฐานนะครับขอให้น้องฟื้นฟูร่างกายมากลับมาสู่ปกติได้เพราะว่ามันมันมากเกินไปกับว่าผ่าตัดสิบครั้งในหนึ่งคนเนี่ยมันหายากมาก ซึ่งในวันนี้ทางรายการเราขอเป็นกำลังใจให้น้องยุ้ยนี่คือทางเลือกทางรอดที่ปลอดภัยแน่นอนเรื่องของสมุนไพรใบยาหนูสัญญานะว่าจะกินยาอย่างจริงจังตรงตรงเวลานะ
ค่ะ ค่ะ
นะผสมถ้ามันมีผสมดองมีอะไรต้องกินอย่างจริงจัง
ค่ะ
แล้วเราจะมาติดตามกันนะ
ค่ะ
แล้วหนึ่งสัปดาห์นะสองเข้าสัปดาห์ที่สองเข้าสัปดาห์ที่สามจะรู้หัวรู้หางแล้ววันนั้นก็เราก็หวังนะฮะว่าส่งจิตส่งใจตั้งจิตอธิษฐานนะฮะกับหลวงปู่ชีวกให้ได้ก่อน
ค่ะ
นะหลังจากนี้เราจะมาติดตามกับน้องยุ้ยนะฮะน้องยุ้ยเบอร์โทรศัพท์เบอร์เบอร์อะไรนะบอกอีกครั้งดิ
ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์แปดสอง ศูนย์เจ็ดสามเก้าค่ะ
ครับเราจะติดตามเราขอเป็นกำลังใจนะครับเราขออนุญาตบันทึกประวัติไว้เพื่อที่จะเป็นกรณีศึกษาเป็นกรณีตัวอย่างนะฮะไม่ค่อยเจอฮะคนคนเดียวผ่าตัดถึงสิบครั้ง ร่างกายทนรับได้อย่างไรแล้วต้องเสียเวลาทำมาหากินไปกี่เดือนตอนนี้ทราบข่าวว่า drop ทั้งการเรียนแล้วก็การงานไว้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับอ่าก็ขอให้กลับไปทำงานไวๆนะนะอยู่ที่ตัวเราแล้วล่ะแม่เป็นกำลังใจเนาะนะฮะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณนะครับเป็นกรณีศึกษาเป็นกรณีตัวอย่างจริงๆนะครับท่านใดนะฮะมีข้อสงสัยอะไรก็โทรศัพท์เข้ามาได้และเราจะเป็นกำลังใจกับทุกๆคนนี่คือทางเลือกทางรอดที่ปลอดภัยด้วยสมุนไพรใบยาตำรับของอาจารย์หมอสุทัศน์นั่นเองนะครับขอบคุณทุกท่านนะขอบคุณน้องยุ้ยขอบคุณคุณแม่นะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ